ก็น่าจะตกเนาะน่าจะตกเพราะว่าอากาศ อะไรนะก้อนเมฆก้อนอะไรก็นะคะในภาพนิ่งก็คือจะมา ทางโบนัสนะคะทางโบนัส ต่อไปเราจะ ทางเมืองเลยฝนตกเด้อเมื่อคืนนี่จ้าเย็นสบาย แต่เมื่อคืนนี้ก็จะไปก็ได้ประมาณ25นะ ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร ฝนตกแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีคนจะรู้จักเท่าไหร่แล้วก็ ช่องยังเล็กอยู่นะคะ ตะมุตะมีก็อยู่ไป ก็ไม่เป็นไรเรามาตามหน้าที่เราเราก็ไม่ได้ว่า แวะเวียนพูดคุย มาพูดคุย กันนะคะ มาพูดคุยกันไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะถึงแม้ว่าจะมากจะน้อยเราก็ดีใจเป็นอะไรที่ดีต่อใจค่ะอยู่ไกลๆกันแล้วก็ คิดถึงกันเนาะห่วงใยกันด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าก็ดีนะคะที่ฝนตกเย็นดีค่ะอากาศสดชื่นอากาศสดชื่นเย็นสบายเลยวันนี้นะคะ ก็เราก็เคารพ สิ่งที่ทุกคนตัดสินใจนะคะ ว่า ทำยังไงมาแล้วนะคะ สั้นเรียกว่าคลิปรีวนะคะที่ส่งไป คลิปตรงนั้นยังไม่มีโฆษณานะคะเพราะว่าเรายังไม่ผ่านการตั้งค่าของรีวคนจะได้รับเชิญตั้งค่า ในเร็ววันนะคะทั้งรีวทั้ง โบนัสนะคะ บอกสวัสดีจ้านะคะ สมรคำมรัก เป็นยังไงในการตัดสินใจของช่องของ AI ของผู้ชมนะคะ สมรก็จบไปเรียบร้อยส่งคลิปไปเรียบร้อย แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไร ฝนตกแล้วค่ะ เลยนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้ก็มาพูดเรื่อง ดีใจไปกับเพื่อนๆที่ได้มีรายได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องขยันส่งคลิปละค่ะทั้งคลิปยาว ทั้งคลิปสั้นเที่ยวงานบุญงานอะไรด้วยกันเขาก็จะ ช่วยดูคลิปนะคะดูคลิปดูโฆษณาทั้ง stream นั่นก็มันเป็นรายได้เพิ่ม แล้วแถมมีรายได้อีกรายหนึ่งก็คือโบนัสนะคะโบนัสถ้าใครผ่านเสมอว่าการเชื่อมต่อช้านะคะก็คงจะเป็น เหมือนกันทุกคนเพราะว่าเห็นเข้าไปห้องใครก็ส่งไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะสุภาหรือเปล่าคะ อีกทางหนึ่ง ทาง Facebook ทางบริษัทเขา เพิ่มรายได้ใน อันนั้นแหละค่ะเขาก็จะได้ดีลื่นไหลดีนะเพื่อนมีเพื่อนเยอะในหมู่บ้าน มีงานอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะเขาก็จะมี ส่งริวไปเพราะเรายังไม่ผ่านริวเราผ่านแต่ พวกเราผ่านแต่ stream นะคะ ถ้าผ่านทั้งริว ส่งริวไปเพราะเรายังไม่ผ่านริวเราผ่านแต่ พวกเราผ่านแต่ stream นะคะ ถ้าผ่านทั้งริวมีคนดูน้อย อันนี้เป็นทุกคนนะคะเพื่อนๆก็เป็นเพราะว่าเราก็ ทำปกติอยู่ไปปฏิสัมพันธ์เราทำน้อยเราก็จะ ได้น้อยนะทำเยอะก็อาจจะได้เยอะ แต่ทำเยอะบางทีคนเขาก็จะว่าสิ่งนั้นก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งส่วนมากคนก็จะมาคอมเมนต์ภาพนิ่งนะคะเพราะว่า ไม่นานภาพนิ่งๆก็มาสวัสดีค่ะคอมเมนต์กันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็มีคนคอมเมนต์เยอะสำหรับภาพ คลิปเหมือนที่ทางการงานเขาเนาะมีพูดกันมาต่อๆมาเนาะใครจะลงภาพนิ่งทุกเช้าอยู่แล้วนะคะทุกเช้าก็จะลงภาพนิ่ง ว่าเปิดค่าการมองเห็นนั่นเองแต่ไปยาว ส่งคลิปยาวให้ได้วันละอย่างน้อยวันละ3คลิป3 นาทีถึง5 นาทีสุพิน ชื่อสุพินนะคะสุพินมากกว่าเนาะ ขอบคุณนะคะพันกับเพื่อนนะคะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็มีอยู่เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เที่ยวงานบุญงานอะไรด้วยกันเขาก็จะ ช่วยดูคลิปนะคะดูคลิปดูโฆษณา ทำไปเรื่อยๆทำให้สบายใจนี่แหละเนาะ ทำแบบสบายสบายใจนะคะ นี่นะคะ3 นาทีถึง5 นาทีสำหรับคลิปยาว 3 คลิป 4 คลิปนะคะถ้าคนยังไม่ผ่านคลิปยาวนะคะนอนหลับฝันดีนะคุณป้าเย็นสบายฝนกำลังมาแล้วค่ะเสียงดังขึ้นมาแล้วนะคะขออภัยนะถ้าเสียงเข้าไปรบกวนกันนะคะเมื่อคืนนี้ตกทั่วถึงกันเลยหนักตกหนักอยู่ ก็หนักพอดีนั่นแหละให้ต้นไม้เขาได้เย็น ได้ชุ่มเนาะสวัสดีค่ะสวัสดี Facebook สวัสดีชาวเรียว สวัสดีชาวครีเอเตอร์นะคะสวัสดีพี่น้องๆหลายวันหลายมื้อเนาะ ไว้ทาน มีรายได้อีกทางหนึ่งก็คือมาจาก โบนัสนะคะ แต่ก็ต้องรับเชิญนะคะต้องรับเชิญ ก็รู้สึกดี เพื่อนเข้ามาก็ดีใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามา ให้กำลังใจพามีรายได้อีกทางหนึ่งก็คือมาจาก โบนัสนะคะ แต่ก็ต้องรับเชิญนะคะต้องรับเชิญ ก็รู้สึกดี เราก็มาตามหน้าที่เรานั่นแหละค่ะเปิดค่าการมองเห็น เปิดให้เพื่อนๆได้เข้ามา ของแม่เสงี่ยมเองก็ ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะหากว่า มีคลิปบอกสวัสดีจ้านะคะ สมรคำมารัก เป็นยังไงบ้าง ไม่มีคนดูเนาะไม่มีคนดู อันนั้นเราก็เหมือนกันล่ะค่ะเที่ยวงานบุญงานอะไรด้วยกันเขาก็จะ ช่วยดูคลิปนะคะดูคลิปดูโฆษณาเหมือนที่ทางการงานเขาเนาะมีพูดกันมาต่อๆมาเนาะใครคุณสมรคำมลักษ์นะคะ สวัสดีจ้า คุณสมร สอง วันนี้ก็ได้ไปแล้ว2คลิปเนาะแล้วก็มี ทาง Facebook ประกาศออกมาแล้วว่าภาพนี้ ส่งคลิปเยอะ คลิปยาวด้วยนะส่งคลิปเยอะคลิปยาวด้วยนะ เขาก็อยู่ในสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็มีอยู่เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ ผักพืชผักเราก็ถูกฝนแล้วก็ชุ่มฉ่ำดี ฉ่ำดีเนาะ คุณนะ เวลา2 ทุ่มนี่เพื่อนๆก็กำลังจะเข้านอน วันนี้แม่เสงี่ยมส่วนผสมผสานก็จะมา เปิดค่าการนอน ไม่มีคนดูเนาะไม่มีคนดู อันนั้นเราก็เหมือนกันล่ะค่ะมืดครึ้มไปทั่วเลยนะคะก็คงจะตกไปทั่วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ คงจะตกไปทั่ว ดีใจชาวไร่ชาวนาชาวสวนมาให้กำลังใจเราจะดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณผู้ที่มาแวะเยี่ยมนะคะ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะแม่สยาม มาเพิ่มพลังบวกค่ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณที่มาเพิ่มพลังบวกนะกำลังรับชมอยู่ค่ะ สวัสดีนะคะ คนดูจะน้อยนะคะคนดูจะน้อย